สายสัมพันธ์แนบแน่นค่ะ จีนขอเพิ่มเที่ยวบินมาไทยอีก 5 เท่า แต่ละมณฑลก็ดันเปิดเมือง ให้ประชาชนจีนดันท่องเที่ยวไทยผงาด หลังจากที่จีนมีความตึงเครียดกับทั้งไต้หวันและสหรัฐ จนนำมาสู่การแบนสินค้าไต้หวัน ที่จีนห้ามส่งออกมาในประเทศทำให้ประเทศไทยได้รับอานิสงส์ไปด้วย ซึ่งทางหอการค้าไทยมองประเด็นของจีนไต้หวันว่า ไทยจะได้รับอานิสงส์เนื่องจากจีนประกาศแบนสินค้ากว่า 2,000 รายการ ที่ไม่ให้ไต้หวันส่งออกมาจีน จะเป็นโอกาสดีที่จีนจะดึงไทยทำเงินทางการค้าแทน ล่าสุดสัมพันธ์อันดีของทั้งไทยจีนยังคงแน่นแฟ้นมากกว่าเดิม เมื่อมีรายงานยอดด้านการท่องเที่ยวและการบิน ที่จีนขอเพิ่มเที่ยวบินเข้ามายังไทยให้มากขึ้น เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยหลังวิกฤตโควิดด้วยโดยใน Facebook ของดร.สมเกียรติโอสถสภาค่ะ ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ข่าวดีจีนขอเพิ่มเที่ยวบินมาไทยมากกว่าเดิม 5 เท่า จากที่เคยบินมาสัปดาห์ละ 3 เที่ยวบิน ขอเพิ่มเป็น 15 เที่ยวบิน CAAC หน่วยงานบริหารการบินของจีนทำหนังสือขอมา สื่อฝรั่งคาดว่าจำนวนคนจีนที่จะบินมาไทยกลับสู่ระดับเดิมโดยเร็วตอนนี้ ให้จัดให้แก่ Business Trip และการเดินทางที่จำเป็นก่อนอ้างอย่างนั้นไม่ให้ชาติอื่นอิจฉา ช่วงพีคสุดของจีนบินมาไทยสัปดาห์ละ 100 เที่ยวบิน การเดินทางมาไทยจำเป็นมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ สิ่งแรกที่คนจีนจะทำคือไปพบญาติพบคนในครอบครัว การลงทุนของจีนกำลังมา การค้ากำลังมา การท่องเที่ยวมาแล้ว จะกลับมาเดินสัปดาห์ละ100 เที่ยวบินในไม่ช้า รู้จักการเติบโตของไผ่ก่อนที่ไผ่จะโตอย่างเร็ว 1 เมตร เหนือแผ่นดิน มันฝังรากชอนชัยไปในดินหลายร้อยเมตร ช้านานไม่พูดเยอะ ยิ้มมุมปากนิดนึง เรื่องของเรามองตาก็เข้าใจไม่ต้องพูดข่าวดีตอนเช้านอกจากนี้ค่ะก็มีการรายงานด้วยว่ากพท.เตรียมเพิ่มเที่ยวบินไทยจีน 15 ไฟล์ต่อสัปดาห์ จะเริ่มให้บริการในเดือนกันยายนนี้ และในแต่ละมณฑลของจีนอาจจะมีการพิจารณามาตรการผลักดันให้คนจีนมาเที่ยวไทยมากขึ้น เพราะมีการผ่อนคลายมาตรการและเห็นสัญญาณที่ดีหลายเรื่อง เช่นค่ะมาตรการการกักตัวขากลับประเทศจีนจากเดิม 21 วัน ปัจจุบันลดลงเหลือ 10-14 วัน มาตรการคุมเข้มการเดินทางระหว่างประเทศสำหรับสายการบินล่าสุดได้รับรายงานว่ามีโอกาสเพิ่มเที่ยวบินขาเข้าและขาออกจากจีนมากขึ้น ถือเป็นสัญญาณที่ดี สำนักงานททท.ในประเทศจีนรายงานมาว่ารัฐบาลกลางของจีนมีแนวโน้มจะให้รัฐบาลท้องถิ่นในแต่ละมณฑลเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะเปิดเมืองหรือเปิดพรมแดนหรือไม่ ทางททท.เตรียมหารือกับในบางมณฑลค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้รับการติดต่อจากบางมณฑลเช่นกันว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับความมั่นใจและความปลอดภัย หากรัฐบาลกลางให้อำนาจแก่รัฐบาลท้องถิ่นในการพิจารณาเปิดประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 0211466